กราบสวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนรายการผู้ที่มีใจรักในการเชียร์กีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ พบกับเฮียอีกเช่นเคยกับช่องตี๋ราชาบอลเต็ง สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่มีตัวช่วยในการเชียร์กีฬาที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอดไลน์มารับแนวทางฟุตบอลแบบ วี ไอ พี ได้ที่ แอท ที อี อี แปด แปด เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเฮียนะครับน้องๆรับรองว่าปังว่าสุดในรุ่นอย่างแน่นอนครับ ผลงานตัวเน้นก็ตามตารางที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยครับ สำหรับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฟุตบอลมาฝาก เอฟ ซี แฟนรายการทั้งหมด ห้า คู่นะครับเป็นคู่รอง สี่ คู่และคู่เน้น วี ไอ พี หนึ่ง คู่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่เน้น เป็นฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะพบกับหงส์แดงลิเวอร์พูล คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยครับเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เรามาดูแฮนดิแคปราคาหน้าบอลกันเลยครับ คู่นี้ยกให้แมนซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกลบสิบ ก่อนจะไหลลงมาเหลือเพียงครึ่งลูกลบสิบจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสี่ ทางแมนซิตี้และจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าหก ทางฝั่งลิเวอร์พูล เรามาดู fix odds ราคา X ราคาหนึ่งคูณสองนะครับทางเบ็ดสามหกห้า ยกราคาหนึ่งที่แมนซิตี้จะชนะจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ก่อนจะไหลขึ้นไปเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ส่วนราคา X ราคาเสมอนั้น ทางบอร์ดนอกมี มีโอกาสจะเกิดขึ้นมากสุดนะครับโดยเปิดมาที่สามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ก่อนจะลดมาเหลือสามบาทหกสิบตังค์ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลจะชนะนั้นราคาสองนะฮะ จ่ายอยู่ที่สี่บาทสามสิบสามตังค์ก่อนจะลดลงมาเหลือสี่บาทนะครับ ส่วนสูงต่ำคู่นี้ เปิดราคามาที่สามลูกลบสิบนะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าเก้า ก่อนจะ ลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดเก้าแปด นะฮะ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมกันเลยครับคู่นี้ พบกันมาทั้งหมด โอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นแมนซิตี้ชนะไปสิบครั้ง เสมอกันไปเก้าครั้งแล้วครับแล้วก็ลิเวอร์พูล ชนะไปสิบหกครั้งนะครับ head to head ลิเวอร์พูลค่อนข้างคมอย่างชัดเจน โดยล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นก็ ชนะไป สามหนึ่ง แล้วก็บุกไปเยือนชนะ สามสอง ครับแล้วก็เสมอกันไป สองสอง ก็ถือว่า head to head ลิเวอร์พูลคมอยู่มิดเลยนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่แมนซิตี้ แมนซิตี้ห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งครับ โดยเป็นการเอาชนะกิโรนา สองศูนย์ แพ้เบนฟอร์ด สองหนึ่ง ชนะเชลซี สองศูนย์ ชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง และชนะเซบีย่า สามหนึ่ง ครับ ส่วนลิเวอร์พูลห้านัดหลังสุดก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันครับชนะสี่แพ้หนึ่ง โดยเป็นการชนะมิลานในนัดล่าสุด สี่หนึ่ง นะฮะแพ้ลียง สามหนึ่ง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง ครับชนะดาร์บี้ สามสอง และชนะสเปอร์ สองหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ส่วนแผนการเล่นที่คาดว่าจะใช้ในนัดนี้นะครับ เริ่มที่แมนซิตี้นะครับจะมาในระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม โดยรายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกนะครับก็จะประกอบไปด้วยสเตฟาน ออเตกา โมเรโนนะครับ โรโก เลอิสนะฮะ ยาเดล คอนตาโก ซีชาวนะครับเซอร์กิโอ โกเมส โคพาเมอร์ อีคายกุนโดกัน เควิน เดบรอย ริยามาเรส และเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ รวมไปถึงคาร์ลอส บอเกสนะฮะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในนัดนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับ มาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนกันครับโดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามประกอบไปด้วย เควิน เคลเลเฮอร์นะครับ คาวินแลมซี่โจโกเมส แนทฟิลิป คอสตัสซิคาซิมิคาสนะครับฮาวิเอเลียสสเตฟาน บายเซติสนะครับอเล็กออกเลสชัมเบอร์เลนโมฮัมเหม็ดซาร่าโรเบโตฟิมิโน และก็ฟาบิโอคาวันโยรวมไปถึงดาวินนูเนสนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมโดยรวมนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า พร้อมส่งกุนโดกันกับเควินเดอบรอยลงแน่นอนครับ ส่วนในรายของ โรดี้เอเมริกลาปอกและ มานูเอลอาคันยี่รวมไปถึงนาธานอาเก้นะครับยังไม่พร้อมลงสนามในนัดนี้ รวมไปถึงจูเลียนอาวาเลสนะครับคายวอลเกอร์ฟิลโฟเดนแจ็คกิลลิตจอห์นสโตน แฮนเดอร์สันนะครับรูเบนดีอาร์ต นะครับทั้งหมดนี้ไม่พร้อมลงสนามในนัดนี้ครับแต่คาดว่าจะพร้อม ลงสนามแน่นอนนะครับในวันเจอลีดวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดธันวาคมนี้นะครับ น่าจะพร้อมลงเป็นตัวจริงได้ครับส่วนลิเวอร์พูลเจอเก้นคล็อปนะครับจะไม่มีดิโก้โจต้า อาตูลุยดีอาร์ตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ รวมไปถึง อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับที่ยังไม่เดินทางกลับมา หลังร่วมฉลองแชมป์นะครับรองแชมป์นะกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ส่วนเฟอร์จิลฟันได อาริซงแบงเกอร์นะครับฟาบินโยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ยังไม่พร้อมลงสนามเช่นกันครับเพราะเพิ่งกลับจากทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกได้ไม่นานครับ ส่วนบทวิเคราะห์วิจารณ์ ทรรศนะของเฮียในวันนี้นะครับเป็นบอลถ้วยเล็กถ้วยคาราบาวครับนะครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกไหลลงเหลือครึ่งลูกนะครับ เฮียสังเกตมาหลายต่อหลายเกมนะครับที่เป็นเกมนัดใหญ่เปิดราคาแบบนี้ไม่ค่อยกินราคา สังเกตมาหลายนัดแล้วนะครับพอกับ ผนวกกับสภาพทีมของทั้งคู่ไม่สมบูรณ์ทั้งคู่นะครับเป็นตัวสำรองลงซะส่วนใหญ่ แต่ Head to Head ลิเวอร์พูลยังคมกว่านะครับดังนั้นเฮียจึงให้เลือกเชียร์ไปอย่างบอลรองอย่างลิเวอร์พูล จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในนัดนี้ครับและมีโอกาสพลิกถึงชนะได้เลย นะครับ เป็นตัว วี โอ พี ตัวเน้นในวันนี้นะครับคู่แรกนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่สองที่เฮียนำมาฝากกันในวันนี้เป็นฟุตบอลโคปาเดเรของสเปนนะครับ ดิวิชั่นสี่อันดับห้าอย่างคาเซเลโนจะพบกับ ดิวิชั่นหนึ่งอันดับสิบสามอย่างคิโรนาคู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทย คู่นี้แฮนดิแคปราคาหน้าบอลเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองลบห้าก่อนจะไหลลงมาเหลือลูกครึ่งลบสิบ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ทางคิโรนาและจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ทางคาเซเลโน สูงตามคู่นี้เปิดมาที่ สองลูกครึ่งควบสาม ลบห้าก่อนจะไหลลงมาเหลือ สองลูกครึ่ง ลบสิบนะครับ สำหรับ Head to Head ทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการนี้นะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่คาเซเรโน คาเซเรโนถือว่าฟอร์มเยี่ยมครับชนะสามเสมอ สองไม่แพ้ใครนะครับถือว่าฟอร์มเยี่ยมเลย ส่วนคิโรนาก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง โดยเกมนัดเยือนนะครับมี มีอยู่ อา ทิกอยู่ข้อหนึ่งครับก็คือเกมนัดเยือนคิโรนาไม่เคยยิงขาดเกินหนึ่งเม็ดนะครับ ส่วนตัวความหวังของกิโรนาจะประกอบไปด้วยคริสเตียนสตูอานีซามูเอลซาอิส เรเนียและยันเคล เอเรรานะครับ ส่วนบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนคติของเฮียนสำหรับคู่นี้กิโรนาเจ็บเยอะด้วยนะครับ นัดเยือนยิงไม่ค่อยขาด และเจ้าบ้านเล่นดี ยังไม่แพ้ใครด้วยห้านัดนะฮะและไม่ใช่งานง่ายแน่นอนสำหรับกิโรนาดังนั้นเฮียจึงให้รองไปที่คาเซเรโนได้เลยครับเป็นทีเด็ดคู่ที่สองประจำค่ำคืนวันนี้ มากันที่คู่ที่สามประจำวันนี้นะครับยังอยู่กันที่ศึกโคปาเดเรสเปน เป็นการพบกันระหว่าง เอส ดี เกอร์นิก้านะครับ อันดับสองดิวิชั่นสี่โคจรมาพบกับเซลตาบิโกอันดับสิบเจ็ดดิวิชั่นหนึ่งครับ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยครับเรามาดูแฮนดิแคปราคาหน้าบอลสำหรับคู่นี้ เปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองลบสิบนะครับก่อนจะไหลลงมาเหลือลูกครึ่งควบสอง ขาวเท่านั้นครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ทางเซลตาบิโก้และจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ทาง เอส ดี เกอร์นิก้า ส่วนสูงตามคู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลบสิบ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ก่อนจะไหลลงมาเหลือเพียง ศูนย์จุดเก้าสาม มีโอกาสจะถล่มประตูกันเยอะแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ สำหรับ Head to Head ทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการนี้นะครับและรายการไหนๆเรามาดูเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเริ่มที่ เอส ดี เกอร์นิก้า ชนะสี่ แพ้เสมอหนึ่งครับชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครครับ ฟอร์มในบ้านก็ถือว่าเยี่ยมนะฮะ ส่วนเซลตาบิโก้ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับแต่ว่านัดเยือน ทำประตูได้ค่อนข้างเยอะซึ่งล่าสุดไปเยือน ซีดีอัลกานะครับถล่มไป หกหนึ่ง ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวเมื่อเจอกับทีมในลีกรอง ส่วนตัวผู้เล่นที่เป็นความหวังนะครับในแนวรุกของเซลตาบิโก้ประกอบไปด้วย เอียโกอาสปาร์ตนะครับ เรนาโดทาเปีย เดนิสซัวเรสนะครับเป็นตัวจบสกอร์ ส่วนบทวิเคราะห์วิจารณ์และทัศนคติของเฮียนั้นนะครับเซลตานัดเยือนยิงเยอะตัวผู้เล่นชื่อชั้นดีกว่า แม้ว่าเจ้าบ้านจะเล่นดียังไม่แพ้ใครนะครับแต่กำแพงเปิดมาค่อนข้างสูงและราคามันไหลลงมาเอ็นเอียงทางฝั่งเซลตาบิโก้ดังนั้นยังเชื่อในเครดิตของเซลตาบิโก้ว่าน่าจะยิงเกินแต้มต่อไปได้ครับดังนั้นคู่นี้เฮียจึงให้เลือกเชียร์ไปที่เซลตาบิโก้เป็นทีเด็ดในคู่ที่สามประจำค่ำคืนนี้ครับ สำหรับคู่ที่สี่ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในวันนี้นะครับยังอยู่ที่โคปาเดเรสเปนเป็นการพบกันระหว่างซีดีลีนาเลสนะครับ อันดับหกดิวิชั่นสามโคจรมาพบกับราซิ่งซันตาเด อันดับสิบแปดดิวิชั่นสองครับเตะกันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทย เรามาดูแฮนดิแคปราคาหน้าบอลครับคู่นี้เปิดมาที่ราซิ่งต่อปป ลบห้าราคาน้ำนิ่งๆแบบนี้นะครับ จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ ทางฝั่งราซิ่งและสายจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ทางฝั่ง ซีดีลีนาเลสนะครับ ส่วนสูงตามคู่นี้เปิดมาสองลูกควบสองลูกครึ่ง ลบสิบนะครับก่อนจะไหลขึ้นมาเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งลบลบห้า ดังนั้นมองว่าคู่นี้น่าจะ มีออกในทางเบียดนะครับน่าจะยิงกันไม่เยอะ ส่วน head to head ทั้งสองทีมไม่เคยพบกันนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับของซีดีลีนาเลส เสมอสามแพ้สองครับโอ้โหไม่รู้จักกับคำว่าชัยชนะเลยนะฮะ ส่วนราซิ่งซันตาเด ชนะหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับแต่ว่านัดล่าสุด ไปถล่มคาทาเกน่ามาสามประตูต่อศูนย์ดังนั้นความมั่นใจ ศรัทธาของนักเตะกลับมาอย่างเต็มร้อยแน่นอนครับ ส่วนผู้เล่น ที่ เป็นความหวังนะครับก็จะประกอบไปด้วยจอสปอมโป เซคูกัสซามาคอดี้เอมโบล่านะครับของทางฝั่งลาซิ่ง ส่วนทัศนคติ การวิเคราะห์วิจารณ์ส่วนตัวของเฮียนะครับคิดว่านัดนี้นะครับราซิ่งจะใช้ตัวผู้เล่นที่ชื่อชั้นดีกว่า ฟอร์มการเล่นทั้งคู่ก็ไม่ดีทั้งคู่ครับถือว่าบูเลยทีเดียวแต่ว่าลาซิ่งนัดล่าสุดไปชนะคาทาเกน่ามา สามศูนย์ บวกกับเจ้าบ้านยังไม่รู้จักคำว่าชัยชนะนะครับ และความมั่นใจน่าจะมาเต็ม นัดนี้เฮียจึงมองว่าราซิ่งซานตาเดน่าจะเบียดเข้าวินไปได้ในนัดนี้ครับ จึงให้เลือกวางไปที่ราซิ่งซานตาเดเป็นทีเด็ดคู่ที่สี่ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ มากันที่คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนนี้ครับเป็นการแข่งขันในศึกเวลพรีเมียร์ลีกนะครับ ระหว่างอันดับสามคาร์ดิฟเมโท จะเจอกับนิวทาวน์ เอ เอฟ ซี อันดับห้า คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย เรามาดูแฮนดิแคปราคาหน้าบอลครับเปิดมาที่ครึ่งลูก ให้คาร์ดิฟเมโทนะครับต่อที่ครึ่งลูกขาวนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ก่อนจะไหลขึ้นไปเป็นครึ่งลูกลบห้าจ่ายน้ำทางคาร์ดิฟหนึ่งบาทนะครับและจ่ายน้ำทางนิวทาวน์ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับส่วนสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งลบสิบ ก่อนจะไหลลงไปเหลือ สองลูกครึ่งขาวนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด เท่านั้น เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมกันนะครับ เป็นพบกันทั้งหมดนะฮะสิบ ห้าครั้ง เป็น คาร์ดิฟเมโทนะครับเอาชนะไปแปดนะครับเสมอกันไปสามและนิวทาวน์เอาชนะไปสี่ครั้ง เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของคาร์ดิฟเมโทกันครับ คาร์ดิฟเมโทฟอร์มห้านัดหลังสุดเสมออ่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ก็ถือว่าฟอร์มกลางๆนะฮะ ส่วนนิวทาวน์ เอ เอฟ ซี นะครับฟอร์มเยี่ยมเลยนะฮะห้านัดหลังสุด ไม่แพ้ใครครับชนะห้านัดรวดและยิง เกินสองประตูทุกนัดถือว่าฟอร์มค่อนข้างจัดจ้านร้อนแรงเลยทีเดียวในชั่วโมงนี้ ส่วนผู้เล่นตัวความหวังของนิวทาวน์นั้นประกอบไปด้วยเจควอลเกอร์นะครับอารอนวิลเลียม และลุยล็อบเบิลนะครับเป็นตัวผลิตสกอร์ในแนวรุก ส่วนทัศนะก่อนเกมและบทวิเคราะห์วิจารณ์นั้น เจ้าบ้านนะครับฟอร์มยังไม่ค่อยคงที่มีทั้งชนะเสมอและก็แพ้นะครับเปิดราคาออกมาวัดใจที่ครึ่งลูกถือว่าเป็นบอลสามหน้าออกได้ทุก หน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าชนะเสมอหรือว่าแพ้นะฮะ แต่ฟอร์มการเล่นของนิวทาวน์นั้นห้านัดยิงกระจุยทุกนัดถือว่าฟอร์มจัดจ้านร้อนแรงมากเลยทีเดียว เชื่อว่า นัดนี้นะครับ นิวทาวน์ที่ยังร้อนแรงจะโชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องครับ จะมาจะบุกมาแบ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยและเผลอๆมีโอกาสพลิกล็อกเอาชนะไปได้นะครับดังนั้นเฮียจึงให้เลือกเชียร์ไปที่นิวทาวน์ เอ เอฟ ซี เป็นทีเด็ดของคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้ ไปได้เลยครับ รับรองว่าหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว ก่อนจากกันไปนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามการอัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ทางช่องตี๋ราชาบอลเต็ง เราจะนำข้อมูลเด็ดๆมาคอยอัปเดตให้ผู้ชมเป็นประจำทุกวันครับ เหมือนเช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปเด็ดๆจากช่องตี๋ราชาบอลเต็งเป็นประจำทุกวัน วันนี้เฮียและทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้โชคดี มีตังใช้กันทุกผู้ทุกคนจ้า